สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ จะปากันไปเอามีดนะครับสองคนนะครับ
ฮะ ครับ
มือ
ก็ไข
อีก ฮะ
ไอ้พัดเนี่ยพัดถึงโพงเหรอ <laughs> ครับผมทศเชียงรายนะครับ
<laughs> ครับ ครับ
เดี๋ยวเขาจะไปเอาไหนไอ้พัดจี้เหรอจี้
พูดนะครับ
ดงไหน
เนี่ยเส้นทางไปตั้งเพศนะครับเนาะอยู่จุดท่านน่ะจุดท่านน่ะ
ไหน อ๋อนี่เนาะเขาจะข้ามบันได
ครับ
เล็กนี่เนาะแล้วก็ไป
ที่ปีแล้วแล้วครับปีแล้วก็มาเอาแพะแต่มันอยู่คนตีอยู่ใกล้ใกล้ใกล้ๆกันเนี่ยครับ
โอเค ได้
เนี่ยเส้นทางไปตั้งเพศนะครับเนาะ
อันเดี๋ยวไปเลยเนาะไปปุ่นแล้วเดี๋ยวเขาก็ไปตั้งกล้องก่อนเอาเลยเนาะ
ครับครับไปเลยครับ ครับได้ครับ
โอเคครับ
ครับไปแล้วครับไว้ครับ
ครับไปแล้วครับ ไปเจอกัน อ้าวครับเขามาถึงตีละ
มาถึงตีแล้วครับอยู่เต้นนี่ครับเนี่ยอยู่เต้นนี่ครับ
ก็คือแต่ใด ไอ้พัด นี่เนาะไหนพี่เนาะ
ครับอยู่เนี่ยอยู่ไหนฮะน่ะ
ไหน
นู่น
ใหญ่กะใหญ่อยู่กะ
นี่ นี่
ไหน
นี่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 ใกล้นี่ใกล้นี่
ลองพอแล้วครับ ไหน
ป่าท่อถึงเลี้ยนบนนั่นน่ะ
โอ้
ใหญ่ขนาดน่ะ
นี่กะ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 
เนาะเนาะเนาะไหนฮะเนาะ
เดี๋ยวกล้องหันก่อน
หันเนาะหันเนาะ หันก่อนน่ะ
โอ้นี่เหรอแม่ไต
หันก็
นี่เหรอ
นั่นโอ
แม่
้
ไตเหรอ
ยอยู่ติดดินนะ
มาเอาเลยเนาะ
ลุ่มเต้ลุ่มว่ะเอาเลยเอาเลย
ไอ้จะเอากว่าให้ผมเอา เนาะไอ้ทายเนาะ
ครับครับครับเดี๋ยวผมถ่ายให้เนาะครับผม
ไอ้ทายเนาะ เดี๋ยวผมลองอันนี้ก่อน
เอาด้วยกันอยู่แล้ว ครับเอาไม้นี่ออก
โอ้
ใหญ่ก็ใหญ่ก็
ใหญ่ขนาดเฮ้ย เดี๋ยว ตัดอันนี้ก่อน
โอ้
โอ้
อยู่ต่ำเนาะ
มันอยู่ตามมา
ต่ำขนาดฮะ
เดี๋ยวเราเคลียร์ไม้นี่ก่อนเนาะ
ครับครับครับ
ได้
เอาละครับ
เอาแล้วนะเอาแล้วนะ
อันนี้
โอ้
โอ้รังใหญ่รังใหญ่
เดี๋ยวกันเลย
โอ้ใหญ่ขนาดเนาะ
โอ้หันละหันวะหันก็
หันก็หันก็หัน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 โอ้เอาละ
หันเนาะ เดี๋ยวตัดนี่ก่อนเด้อ
ครับได้ครับ
บนอย่างเดียวเนาะ
ซอยกะซอยกะซอยหน่อยกะ
เอา
วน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 
บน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 
อันกะ
บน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 
นี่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 
บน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 
โอ้ไข่ก็มีอยู่
บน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 โอ้น้ำ โอ้มันอย่ามาเป่า
โอ้มันออกกะ เนาะมีตามข้างเนาะ
มีอยู่ห้องอยู่ไอ้พัด
มีอยู่มี
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมขอตัดนี่ก่อน
เดี๋ยว เป็นได้เป็นได้เอาได้ก่อน
ได้กันเดี๋ยว
ได้อยู่เนาะ
ตัดอะไรเนี่ยอัน
หันเนาะ
เดี๋ยว มันต้องใจความนิ่มนวลอ่ะ
แม่นแล้ว
รุนแรงได้
กลัวมันจะ
จะยั่วลงไง
เยอะลอง
จะยั่วลงได้นะ
ต้อง ใจความระมัดระวังนะครับ
อยากอยู่
อ๋อถ้ามีเกมนี่
เพราะเขาบ่อยากจะโดนตัวเขาไง
ครับ
เขาบ่อยากจะให้
ถ้ามีเกมนี่ดึงมาก็แล้วหมดละ
แม่ผึ้งมิ้มเนี่ยมันตาย
ครับ
เดี๋ยวนะ
นี่เขาเอาเขาก็ไปสร้างใหม่ครับเนาะ
นี่
ถ้าท่านออกเนี่ยที่แม่ฮะ
เดี๋ยว
วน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 ขึ้นบนตั้งบน
บน
นี่นี่นี่แม่นักกันนะครับ
ขอเก็บรายละเอียดหน่อย มันได้ให้มันติดโอ้ย
ฮะ
โดนหนาม ก็นึกว่าโดน
นี่ว่า ล้นแม่มัน
แม่มันว่ะโอ้จิ๊ดเอ้ย
ตัดหันตัดหันตัดตี
เดี๋ยวมันเกิดไง
ฮันเนาะฮันเนาะโอ้น้ำหวานก็หนักไข่ก็หนักครับผม
โอ้ โหดู เอาเหรอ
มันออกเห็นน้อยเดียวแต่เนาะ
เอาเหรอ ลุงพัดพึ่งผง
นี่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 
<laughs> ลุงพัดพึ่งผงเหรอเออเด้องามเหรอ
โอ้ งามงามงามสุดยอดสุดยอดนี่ครับครับหันก็ครับ
เนาะ เออ เด้อ
โอ้ใหญ่ขนาดครับเนี่ย
เดี๋ยวเขาต่อยอันนี้อ่ะ
โอ้
อั
เอ๊ะสักมีสักกิโลนี่มีอยู่นะครับนี่นะ
นนี้ชัดก่อนอันนี้พอหันแม่ก่อน
โอ้นี่แม่มันเนี่ยนี่
ดอกเออ มหาศาล
เอ้
เดี๋ยวพอด้านนี้เหรอพอด้านนี้เหรอ
โอ้แม่มันอยู่ตั้งแต่นักขนาดเลยนี่
ดีก่อน เยอะก่อนเอาบนเนาะ
นี่ครับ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 ผม
อันนี้หันชัดเนาะ
เอาซอยซอยซอย
อันนี้สวยๆนะ
ครับครับ
บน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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
บน
โอ้ย
บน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  ไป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  ไปไปไปบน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 
เอ อ นี่มืออาชีพนะครับนี่นะ เป็นมืออาชีพนี่เอามันได้เนอะ
อาชีพ แต่กะ <laughs> เขาว่ามันถึงบ่ค่อยจี้ว่ะแต่พูด
เออ
นะ ไปไปไปขึ้นไปบนบนบน บ่ใครเป่าไอ้เคาะเอาเอ้เนาะดีกว่าผมอ่ะ
เออ
ถ้าเวลาเขาเป่ามันก็เนี่ย มันบ่หน้าอันเนี้ย เดี๋ยวเด้อ
เราต้องเพลยังมีอยู่ต้องเพลยังมีอยู่
ขอเอาไม้เคี้ยว
ลายนี้ลายนี้
ไป
เออ มามา นี่มีหำก้อนหนึ่งเลยลายพี่นะ นะครับ
โอ้บินแล้วเนาะ
ช่วงนี้มันจะมีน้ำหวานหนักหน่อยเนอะช่วงนี้นะ
คลิปนี้แบบถ่ายยาวๆไปเลยเนาะแบบว่าเอาตั้งแต่แบบได้แล้วก็ปัดแม่มันออก
ครับ ครับ
แม่มิ่นออกไปเนาะ เนี่ย
เออน่าอร่อยขนาด
นี่น่าจะได้แล้วนะ อันนี้เอาแบบว่าบัดใจไฟบัดใจควันเลยนะ
โดนก็ครับมาโดนสักตัวเนาะ
โดนครับจะไปตักอ่ะเดี๋ยวมันโดนอ่ะ
เอ อ
<laughs> ถ้าตักเดี๋ยวโดนอ่ะ ไปเอาออกจากสถานที่เนาะ
ครับครับครับ
อีได้แล้วเนาะ
ครับผม อันก็
โอ้นี่นะครับ นี่คือผลงานเนาะ
ครับ
หางนี่ใหญ่ประมาณตัวใดฮะโอ้เป็นฝ่ามือสองฝ่ามือพวกกันเนาะ
โอ้สองฝ่ามือป่ะนะครับนี่
โอ้น้ำหัวนี่
ใหญ่ใหญ่ขนาดนักนะครับ
ก็ได้อยู่เนาะโอ้ไข่ก็มี
ไข่โกมีไข่เต้งขนาดครับเนี่ย
นะพัดไข่ก็มี นี่
มีจุดกลางหน่อยเดียวครับ
ครับโอ้โหใหญ่นะครับ อันนี้น้ำหัวแบบปิด สมบูรณ์เนาะสมบูรณ์
ครับพิษสมบูรณ์ดีครับ
<laughs> คลิปนี้ถือว่าเอาแบบยาวๆเลยเนาะ
ครับผม
แล้วก็เป็นคลิปอู้เมืองคลิปแรกเลยเนาะ
ครับครับ
<laughs> อู้ไทยเขาบอกว่าเจ็บแอวอะไร
เจ็บแอลแมนครับ
โอเคครับ
โอ้เมืองฟังเนาะเขาอยู่
นี่ครับ นี่มิ่นเดี๋ยวอันนี้จะเอาไปฝากแม่บ้านนะครับให้เปิดปิ้งนะครับ สุดยอดสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวแล้วเนาะเอาขอตัว
ขอตัวขอตัว ครับครับ
สวัสดีท่านผู้ชมละขอลาไปก่อนครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs>